นางสาวจิราพรสินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เผยผลการจัดอันดับ Top หนึ่งร้อย The World's Most Powerful Women ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ของนิตยสาร Forbes นิตยสารเกี่ยวกับธุรกิจและการเงินที่ทรงอิทธิพลระดับโลก ปรากฏชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ติดอันดับที่ ยี่สิบเก้า สตรีทรงอิทธิพล หนึ่งร้อย คนทั่วโลก และถือเป็นสตรีที่ทรงอิทธิพลอันดับ สาม ของเอเชีย ซึ่งเป็นเรื่องน่ายินดีที่นานาประเทศ เล็งเห็นถึงศักยภาพของผู้นำหญิงของไทยที่มีความโดดเด่นในเวทีโลก และนับเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของไทย ที่ผ่านมานางสาวแพทองธารยังเคยถูกจัดอันดับ หนึ่งในร้อย บุคคลผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคตของนิตยสาร Times สหรัฐอเมริกาในประเภทผู้นำ ร่วมกับผู้นำรุ่นใหม่ทั่วโลก รวมถึงยังได้รับความนิยมอันดับหนึ่งในฐานะนักการเมืองที่โดดเด่นที่สุดของสวนดุสิตโพลมาแล้ว จึงแสดงให้เห็นว่านายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำหญิงยุคใหม่ที่ได้รับความสนใจจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ